ซื้อไม่ได้เพราะติดเรื่องแผนฟื้นฟูจ้า เนื่องจากการบินไทยอ่ะ นะเป็นกิจการที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะเอาเข้าไปสู่แผนฟื้นฟูและคนที่ไปทำเรื่องแผนฟื้นฟูการบินไทยตอนนั้นหนึ่งในนั้นก็คือพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคตอนนั้นเป็นเลขานายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นฝ่ายกฎหมายดังนั้นเนี่ยการที่การบินไทยฟื้นขึ้นมาใหม่ได้ไม่เจ๊งและไม่ยุบไปเหมือนกับที่ไอสเปตัวหัวตั้ง นะลูกเจ๊สมเคยประกาศว่าถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมจะยุบการบินไทยปรากฏการบินไทยไม่โดนยุบ ไม่โดนยุบ เพราะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้มีการผ่าตัดทำแผนฟื้นฟูแล้วก็เอาการบินไทยเข้าไปสู่แผนฟื้นฟู นะเพราะฉะนั้นกิจการการบินไทยจึงฟื้นขึ้นมาใหม่แต่ว่าพนักงานการบินไทยและบอร์ดการบินไทยก็ต้องทำทุกอย่างให้อยู่ภายใต้แผนฟื้นฟูและแผนฟื้นฟูนี้คือ คืออะไร คุณจะต้องไม่ใช้เงินเกินตัวและคุณจะมาซื้อเครื่องบินโบอิ้งเป็นภาระผูกพันเกินจากแผนฟื้นฟูนี้ไม่ได้เพราะการจะซื้อเครื่องบินมาใช้อีก สี่สิบห้า ลำไม่ว่าพ่องจะเป็นใครเป็นคนสั่งไม่ว่าทักษิณจะเป็นคนสั่งไม่ว่าสุริยะจะเป็นคนสั่งทั้งสองคนก็ไม่ใช่พ่อมึงและก็ไม่ใช่คนที่อยู่ในแผนฟื้นฟูดังนั้นต่อให้ใครสั่งก็ตามแต่คุณก็จะไม่สามารถที่จะออกนอกแผนฟื้นฟูที่เสนอไปแล้วได้ ปรบมือค่ะ แปลว่า ซื้อไม่ได้ <laughs> โอเคนะคะ ยังซื้อไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณต้องเข้าสู่แผนฟื้นฟูแล้วคุณก็ฟื้นฟูก่อน ฟื้นฟูให้กิจการคืนมาแล้วก็มีกำไรก่อนแล้วการบินไทยปัจจุบันนี้แน่นอนว่าเป็นบริษัทจำกัดมหาชนใช่ไหมล่ะ ซึ่งออกจากความเป็นรัฐวิสาหกิจถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นแต่ขณะเดียวกันโลโก้การบินไทยและคุณเข้าฟ้าเนี่ยก็ยังเป็นโลโก้ของประเทศไทยอยู่และขณะเดียวกันเป็นกิจการของประเทศไทยดังนั้นเราจะขายหน้าชาติใดในโลกไม่ได้สายการบินแห่งชาติแบบเนี้ย